โกนบ่พีใหญ่ความว่าวันเลิกความ่ามันใหญ่เนาะระวังงางลงดีแต่ว่าเฮาบ่มาปลูกตูบอยู่แถวนี้ถ้าปลูกสูบนี่มันน่าจะล้มทับตูบเาลมมันแหงต้นมักต้องกะฮักดมักต้องกะล่นอยู่แถวนี้เนาะแต่ว่าแม่ก็เอาไปเฮือนได้แล้วบ่ได้เอาคุกงาบ่ งามคนก็ง,งามอ่ะ <c oughs> คนก็ง,งามจ <c oughs> ักหน่อยฮะซีเฮ็ดหัวตันแล้วเนาะ,ะเพราะว่าเฮือนกับเจ้าอยู่หันเนาะเพราะเจ้าจะมาเอาเครื่องของฮะตลอดเนาะโตอันนี้นี่นะต้นหมากตองนะเด็กน้อยจะมาเข้าทางนั้นเ <c oughs> ื้านายเขาเฮ็ดหัวแล้วเขาก็ต้องตันทางนั้นพร <c oughs> ้อมต้มหวาน,ยน,นอยนู่ตูบน้อยๆนี่แต่ว่าโบมีตูบเ <c> พ <oughs> ื่อนาย้ม่ได้ซีมีตูบเฮ <c oughs> ็ดนอนไหฮะอันคอยส้มบุมาอยู่งง่ายงไห่ที่มันนอนเขาเฮ็ดให้มัน ละเอียดเลยเนาะเฮ็ดให้มันเอางามได้หั่นน่ะห้องน้ําเฮาสิเฮ็ดอยู่ไสบัดนี้แจ่ได้สบายดีทุกคนมาพบกับซันนี่ใน EP ต่อมาเนาะซันนี่จะพาทุกคนไปทัวร์สวนเนาะบัดนี้อีหยังทีเปลี่ยนไปแน่เนาะเบิงจากทางหลังเนาะทุกคนอาจจะเห็นแล้วเนาะซันนี้สิพาไปเบิงว่ามันเป็นอีหยังเนาะมันเกิดอีหยังขึ้นเนาะ นุงเสือตัวอีกแล้วทุกคนตัวเอาให้กัดแดดกินนี่นุง้งนุงเสื้อแขนสันน้นเนาก็เลยว่าได้นุงเสือ้อผืนนี้ใส่สันนี่หูซึกว่าสีสม้มตัวนี้นะมันพวกเขากับเซนนี่เลยเนาะนี่ทุกคนเบิ่งวันลมมันแหงซําไดเนาะฝนตกแหงซําไดต้นไม้อันนี้นะเป็นต้นใหญ่เน,ะเน,นยายเนะบอนนี่แมนบอนที่เขาเอามีมนะมันจดว่าหักเนาะหักมันจุดไปที่เนาะหักมันมันก็ที่กนะ ภาคมันก็ใหญ่ได้ทุกคนแต่ว่ามันจะยังหักดินแถวนี้มันก็จะูุขุยแดดโกนบางทีใหญ่ควมมาบันเลกคว่มามันใหญ่เนาะระวังง้างลงดีแต่ว่าเฮาปลมาปลูกตูบย่แถวนี้ถ้าปลูกตูบนี่มันนนาจะล้มทับตูบเขาแล้วการโชคดีพี่บ่าแบบว่ามันแบบเฮายังบ่ได้ปลูกอย่างนเนาะเฮาบ่ได้ปลูกฝั่งไหอย่างเธอเนาะถ้าปลูกมันจะหนาจะ มันก็น่าจะทับโตอันผลละปูกของเฮาเนาะตนี้เนาะยังอีกต้นนึงโตทางหน้าหันมันยังบ่บได้หักเนาะแต่ก็บ่ไว้ใจไวนแล้วต้นนั้นเป็นต้นที่เฮาอัน่นมานั่งก้องตอนคลิปผ่านมาเนาะเฮาไปนั่งก้องต้นไม้ตัวนั้นนะ่ะทุกคนแต่ว่าโตนี้หันบ่แน่ใจว่าสิบอกก็จะมาตัดให้บ่เพราะว่าเฮาสิเอาเอาไม,เาไม้เอาไม้ไปเฮ็ดแป้นอันปู่ตูต้พะนะ ต่บ่ฮู้ว่าได้บ่ถ้าบ,บ่าได้ก็บ,บ่เป็นหยังเนาะเฮาก็สิเอากิ่งก้านมันไปปักหัวไปซ่อมแซมหัวเนาะอันไม้ที่เอานําพอมาหัน่นน่ะไม้ที่พอตัดให้ก็ยังบ่ได้เอามาเถือเอาไว้หั่นก่อนมือที่เฮาเฮ็ดหัวแล้วเรียบร้อยแลย้วเนาะเฮาจึงสิไปเอานเนาะเฮาสิเอามาเฮ็ดหยังเฮาจึงว่ากันเนาะทําอิฐว่าสิเอาเสียบอันนั้นแต่ว่าเพิ่นว่าน้อยโพดมันแบบว่ามันบ่แข็งแรงมันบ่ทนทานหั่นน่ะเดี๋ยวภาพ ไปเบิงน้องสาวเนาะเริ่มมาปลูกหมักม่วงแล้วทุกคนเด้อตัวนี้แม่นเพิ่นเกี่ยมปลูกเนาะเอาหมักม่วงเอาต้นใหญ่เติบเนาะมาปลูกมีแต่เพื่อนปลูกแล้ว,ลวเราจึงมาถ่ายเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิงบริเวณหนองป่าเฮาก่อนทุกคนบริเวณหนองป่าเฮานะแถวที่เนี่ยนอยู่เจ๋อเจ,อเจอ๋บอบรเฮาอาสายไปปลูกนะมันท่วมมดนเลยหน้ามันไหลขนาะดมันท่วมหอดเจ็บตะฟังคุณเนาะ ต่วันตของเอื้อยของน้องสาวอย่างกระท่วมแบบมีหลายเลยนะถือว่า้าเต็ดเนันซีละแมนมีน้ำตลอดปีเลยทุกคนถ้าฮาบบดูดออกเนาะมันจะมีน้ำายตลอดปีจะมีน้ำอันเลี้ยงป่าตลอดปีเลยเห็นบ่มันจะเป็นแบบนี้ตอนนั้นหันน้ำขอนเนาะตอนเซนีกับแมนตอนสนซีมาทายแม่เอาป่า,นา,า,ปาขนาดป่าคอขนาดน้ำจะขอนอยู่แถวนั้นเนาของแม่เม็ดพออยู่แถวนั้น แล้วตัวนี้ของน้องสาวอ่ะนี่มันจะเป็นแบบนี้เนาะตอนนั้นสเสนียนนอนหันไปน,นอนอยู่แถวนั้นทุกคนจะนอนอยู่แถวนั้นจะปูศาสตร์อยู่บริเวณนี้แบบพาจะเปลี่ยนบนนอนตลอดนะเนาะเขาเขานอนเจนนั้นนอนเจนนี่เนาะศาสตร์มาปูเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้หันไปบ่ได้แล้วเพราะว่าแถวนั้นหันน้ำเต็มเบอรแล้วเนาะฝนตกแหงเนาะมันก็เก็บได้แต่ท่อหนีเนาะ แถวนั้นก็นเป็นหญ้าขึ้นเลยนี่หญ้าขึ้นไวขนาะดในบอนนี้หันบอนสีเห็ดบอนเกลือป่าเนาะเขาก็ได้ฝังจักสีแน่นบอนแน่นน,นะบอนเกลือป่าแล้วบอนนี้เขาจะเห็ดเป็นเป็นตูบเนาะเขาเอามาแล้วเครืองที่เห็ดตูบเนาะแต่จะเป็นอาทิตย์หน้าพ่นแหละปลูกต้นปลูกต้นไม้ก็นนะ่าจะเป็นอาทิตย์หน้าเนาะเดี๋ยวเขาไปเบิ้งอ่นนั้น เขาไปเบิงตัวที่เขาขุดขุมทุเรียนเนาเขาขุดไว้เรียบร้อยแล้วเขาเอาอันเอาขี้ไกล้เอาอย่างมาใส่เรียบร้อยแล้วแต่บ้าขุมตัวอื่นยังบเ่เล่วเถอะอาทิตย์หน้านี้เขาหน้าจะได้ปลูกแล้วเนี่นะถ้าหัวแล้วก็ถือว่าได้ปลูกเลยฝนตกใส่ระยะเต็มเลยนี่ตัวสวนสันนี้นี่ส่วนว่าทางนั้นน้าแม่กับน้องสาวจะเป็นคนอันปลูกเนาะปลูกอันต้นมักม่วงอยู่สวนน้องสาว ส่วนลูกสาวล่ตัวนั้นก็เป็นต้นไม้ที่ซันนี่ไปทายกี้นี่เนาะต้นนี้หันยังโมหักเนาะเขาจะอยู่กองต้นนี้เดี๋ยวนี้หันนั้นซันนี่จะปูสาสตร์อยู่กองตัวต้นนี้แล้วต้นตัวนี้หันมันหักเนาะตัวนี้มันของน้องนะต่อมาจะเป็นอันแถวทัดมาจังซิดเนาะจะเป็นอันส่วนของซันนี่เนาะไปเบิ่งขุมทุเรียนกันเนาะเดี๋ยวเขาจะคุดเขาจะคุดแบบนี้ทุกคนแต่ว่าเขาเอาอัน เอาขี้ไก่เนาะขี้ไก่ตัวแห้งตัวอย่างมาใส่เรียบร้อยแล้วขี้ไก่ตัวเหามักไวเนาะมาใส่แล้วแล้วก็มาใส่ปุ๋ยขุมทุเรียนเฮาใส่ปะไว้แบบนี้มาทายให้เบิงหลวงนี่เนาะคือต้นไม้ที่ซันนี้ไปยืนยูกีนินนะมันใหญ่หลายทุกคนเด้แต่ว่าดินเฮาหันแบบว่าซันนี่ว่าดินมันบนแน่นเนาะมันเป็นผุพุยเนาะเด้ ต้นไม้ใหญ่ๆมันยังลมจังสียังแต่ต้นนี้ให้ทุกคนเบิ่งต้นหมักต้องของเฮาเนาะลมมันแหงต้นหมักต้องกับหักดหมักตองกับล่นอยู่แถวนี้เนาะแต่ว่าแม่ก็เอาไปเหือนได้แล้วไม่ตัวนี้แม่นไม้ที่เฮาไปตัดเอายุส่วนเนาะส่วนนาถามซึ่งว่ามือนั่นสันนี่บได้ไปนําเนาะ ตองนะลนแบบนี้เลยบักหลายๆเนาะเด็กน้อยกระบอกมาเอาได้แบบนี้ยักหน่อยฮ่ซีเฮ็ดหัวตันแล้วเนาะเพราะว่าเหอนกับเจ้าอยู่หันเนาะเพราะเจ้าจะมาเอาเครื่องของค่ะตลอดเนาะโตอันนี้นี่นะต้นหมักตองนะเด็กน้อยจับมาเข่าทางนั้นเท่าน่าเขาเฮ็ดหัวแล้วเขาก็ต้องตัดทางนั้นพ้อมเพื่อบ่ให้กระเจ้าเข้ามาทางเหาเนาะเพราะว่ามันเป็น มันเป็นสถานที่ส่วนตัวของเหาเนาะบบเมนว่าไผซิมาก็ได้เน,นี่เป็นแบบนี้เลยมไม่เนาะก็ได้หลายเติบใบไม้ที่เขาไปเอาเนาะงามงาม,งามนี่ทุกคนตัวนี้สุ่มน้ออีกอันหนึ่งโอ้ยมีไก่น้อยเจี๊ยบ มีเห็ดอีหยังแบบนี้บุคเคยเห็นจัะเือมันเป็นคือแบบปลาเสื้อล้ามันเห็นโหม,มกแบบนี้เนี่ยนี่นี่น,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 นี่แบบนี้ขึ้นมาเลยทุกคนแต่ว่านอไม้อยู่ไสแบบนี้นอไม้กับบม่มีเห็นแต่เห็ดหมกหมกนี่ไผ่ตัวนี้มันใหญ่ล้ะพุนนอเด้ตัวล่มเสรแล้วนำมาปลูกมันก็คืนคือเก่า แม่กับน้องสาวเพื่อนปลูกแล้วละบออะออ้อเนาะคู่ยูหุ่นเดอยู่เฮือนอมีสามอันอก,ก็จะเอาสองอันย่างอันหนึ่งสีแส่แล้วละ่สลวละสี่ต้นไม้เพื่นมีต้นหมักขนุนนอะหมักมี้ต้นหมักม่วงนี่ อีกสองปีได้กินแล้วได้นี่ปลูกเองได้หน่เพิ่นกล้าเองเพิ่น่าจะกล้าสองปีแล้วแหละมักกล้ามักไม้กล้าเบียมไม้เพราะว่าตัวใดที่แซบแล้วก็อมาก,ก้าไว้แม้นแต่ตัวแซบๆนี่ที่น้องสาวเพิ่นกล้าเนี่ยเพิ่นมาปลูกนะเพิ่นจะเน้นหมักม่วงแล้วก็สีเอามักไม้ตัวอื่นมาสลับเนี่ยตัวนี้ก็หมักม่วงแต่ละต้นหันบักใหญ่ๆ้าเขาซื้อนี่แพงขนาดได้นี่ หลายแสนอยู่ได้แต่ว่าเพิ่นกล้าเองบางอันเพิ่นกระตองงาเองเพิ่นหมักแบบกเกษตรแบบนี้เนาะบางเท้อก็ไปหาปูหาปลาเท้าหน้าซันซนี่สิไปน้ำไปนำน้องสาวไปหาปลาหากุ้งบักกิ้งกงเดะหัได้เอาคู่งามบะงามคนกางามบะคนกะงาม คนกระง,งามต้นไม้กระง,งามเนี่ยต้นไม้ยังสูงกวนน่าคนแสดงว่าประมาณเมตรหกสิบเนาะต้นไม้เนี่ยประมาณประมาณอมสองปีสองปีตัวใดแซบกับมากาไว้ยังมีหลายอย่างอะโวคาโดเธอนา่าจึงเอามาถาแปรงหัวด,ดีๆแล้วเพิ่นเสียเอามาตัวต้นใหญ่ๆที่สนันนีไทยแหละนกสาวเป็นคนกล้าเองต้นหมักไม้เนาะเขากินหมักไม้ตัวใดแซบพันกกบกาไว้เนี่ยมันก็ใหญ่ซ้ำหนิละ เฮามาทุกทิศมันโบตายแบบนี้สิ่งที่เฮาย่านอันเดียวก็คือตูต,ตงัวคุว้ย่ะละต้นอันนี้เฮาสิเฮ็ดจังได๋นาะสิบ่ได้ยือมอันเลื่อยตวยมาตัดบ่เนาะเลื่อยน่อยๆยานเพลนะมันน้อยเนาะเสื้อเอาบ่ ซ,ซื้อ,อซ,ซื้อเอาซะซื้อเรือมาตัดเอามาอ,อันนั้นเอาพอได้สมแซมหัวเนาะต้มหวานซุ้มกันอยู่นี่แล้วถามันขึ้นต้มหวานอยู่ตูบน,น้อยนี่แต่ว่าโบมีตูบเยอะยามไหสิมีตูบเฮ็ดน,นอนไหฮะฮันค่อยส้มบุมาอยู่งยไงเมจ่มันนอนเขาเฮ็ดให้หมัน ละเอียดเลยเนาะเฮ็ดไห้มันเอางามเดะห่ะน,นะห้องน้ำเขาสิเฮ็ดยูไซแบบน,นี้เจ๋ได้เขาก็ทำนางอายลรวทำตอนแรกแค้กระปิดกรกลดค่ะมันมานำอืมอย่าเขาหลักกันนานดิจักดิอืมเออถ้าอันนั่น,ก,ออน,นก็เห็ดแปลงหัวดีๆแบบเฮือนดีๆเนาะเฮือนเอาแน่นหนาเดะพอบโบ,บยานห่นนะ เอาเป็อาไก่มาเลี้ยงก็ได้เนาะหน่อยนึงสิมันมันสิมากินบ่แม่นเฮาคัดบ่ยังอยู่ประจํเออยามเฮาอยากไปทางดาพะบไดเออไก่ก็มีแต่เบิ่งน้ําอันนี้นี่แหละเนาะแก็คักโอก็งไปตุจริงอืเอาไม้คืออันเฮาไปซื้อมื้อนี้หั่นน่ะไม้แป้นอันนั้น ก็ซเมดหลายได้เนาะถ้าเอาแปอันัะน,ะนะมาเห็ดเนาะสีทนอยู่บนล่ะทนยืนเอ,เ,เอากระแตใส่เอากระแตใส่แล้วก็เอาอันโตที่อัน,นอันนั้นอยู่เฮือนฐาน,ะนะมามาบังเนาะเพื่อแปลว่ายามฝนยามมันนะค่ะเนาะถ้ามีห้องน้ำมีอย่างสะดวกกระบายก็ันนั้นแหละก่อนอื่นเราต้องซอกบอนเห็ดห้องน้ำไอาขาดวะ ยังโมโหไปสิเห็ดบอนได้ะแถวใกล้ๆนี่ก็บบได้มันเป็นหนองป่าเนาะจากหน่อยกระสิลงหนองป่าเวิดป่าพว่าสีนว <c ười> ัวพ่นว่างตาหนัวเอาขึ้นบริเวณเทิงหันหน่อยหนึ่งบ่ห้องน้ำพ่นพ่น่าไก่เหือนพดนเนาะยานนี่ก็น,น่าจะได้เลยเนาะได้ไดเฮ็ดแบบอ่าวงามเห็ดห่องหนึง่ง พอเข้าได้เราก็แปรงซ่อมแซมให้มันงามเอาตัวมันต้นนี่ก็เจ้าปลูกขวงเนาะมันต้นกินหากเลยเออปลูกคืออันนั้นมันก็คืนคือกันหบดเดีปลูกจะเปลียนมันปลูกตั้งเหรอไมีแต่ปลูกคว้างเลยนี่แหละอันมันต้นกิน อืมพาอว่าหามันออกน้ำตาอันนั้นเขาเขาแสน้ำยาเสียหักจังออาปลูกตังค์ไปใช้น้ำยามีอ้อยดำพร้อมอ้อยดำน,นี้งูจุดเึงไปแล้วแถวนี้บ่เอาเลี้ยงไปแบบนี้บ่แบบอยากได้ตัวต้นใหญ่ปูหนาวางหนาบางนอะไนี่ของแท้อืม มาอันเอาได้ไมั่งไหมต้นอันเดิมมันบูสูงมันบูนบเยินเห็นหเอามาสลับเนะาะสลับกันอืมมักข้าวนีซีได้แต่ซีต้นไปเอาหมักข้าวอันหอมเอาหมักข้าวบานแพ้วัอีกาไปต้นหมักตองหันซีเอาสองต้นเพราะว่าถ้าเป็นหมักตองแบบอันตัวนวายใหญ่ๆหันมันได้ขายอเอากระบดระบัดเอาจัดสรรขานมาปุูกชั่ทาง ไงกองขนาดกูะทำแฉมหัวให้เด้หน่อยงานงานอืมงานพิมพ่งานด้วยขุดแล้วแล้วกำลังสีอันนั้นโอ้มีทำมันมาอยู่นี่เนาะมาตาดันแท้ที่ได้บรายเอามาไลเด้ตัวใหม่แค่เทปปูมืมๆแต่แเบงก็ใบนนี้งามแมพงามว่ะกินได้บน ยอดอีหย <ok like oh, mm. oh, ่างหน่งคือว um, ่างามแทะเขาเอนี่คือแะ่ระเครื่อยางเครื่อย่างที่ในหากมันเป็นอยู่ไก่แทะมันเป็นอน่้อนีไปมันแก้วหะแต่มันบุเป็นกินอืมลูกต่างงบก็ลองหลายแบบลองหลายเบบ ปลูกตั้งกะกะสีได้ติบอแต่สีได้กินตะไบมันจะบาะหรือว่าจะังละลงเพรามันจุดนเลยเด็มอ้ยปุ๊จุุนเลยตึ๊บไวขนาดอันฝนตกในะส่น่ะตนเลยต้ไม้ใ่ไวป่านนี้กันยังว่าใรแบบนี้ทุกคนคลิปนี้กับซีได้ล้าไปกับการปลูกอัน ต้นมันต้นแม่นี่เดอ้อใครที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ดเดอ้อเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายเดอ้อบ๊ายบายบบ๊ายบายย <c oughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าเดอ้อแต่คืออะไร